สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Riam Thai นะคะ คลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิปที่ต่อจากสองคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เป็นคลิปเกี่ยวกับคำพังเพยและสุภาษิตค่ะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงสำนวน สำนวนไทย สำนวนคืออะไรนะคะ อาจจะเป็นคำหนึ่งคำ คำพูดสั้นๆ ประโยคสั้นๆ หรือประโยคยาวๆก็ได้นะคะ เป็นคำที่พูดออกมาแล้วไม่ได้มีความหมายตรงตามสิ่งที่เราพูด มันจะมีนัยยะ มันมีนัย เป็นคำที่มีนัย มีนัยยะ มีความหมายมากกว่าสิ่งที่พูดออกไปนะคะ หรือสำนวนอาจจะหมายถึงคำพูดที่มีนัยยะ และคำพูดที่ถูกเรียงมาแบบสวยงาม เรียงคำพูดมาให้มันดูเพราะเหมือนกำลังร้องเพลงอยู่นะคะ เป็นคำพูดที่เชื่อมต่อกัน อาจจะมีความหมายที่ให้ข้อคิดให้คติบางอย่าง เอาไปใช้ในชีวิตได้ หรืออาจจะเป็นคำที่พูดเพื่อใช้แซะคนอื่น กระแทกคนอื่น แซะนะคะ แซะเหมือนเอาอะไร คล้ายๆกับขุด แต่ว่ามันไม่ได้ขุดลึกนะคะ แค่เอาแบบผิวเผินออก เราเรียกว่าแซะ ทำให้รู้สึกเจ็บ รู้สึกไม่ดีหน่อยๆนะคะ ใช้คำพูดคำพูดหนึ่งที่คนฟังฟังแล้วจะรู้สึกเจ็บ ใช้แซะคนอื่น ใช้พูดทำให้คนอื่นรู้สึกไม่ดี แบบที่ไม่ได้บอกเขาโดยตรง แต่พูดคำบางคำแล้วเขาเอาไปคิด แบบมีนัย มีนัยยะ แล้วก็จะรู้สึกไม่ดี ชื่อที่ตามท้ายด้วยคำว่าโวหาร พระสุนทรโวหาร เหมือนสุนทรภู่นะคะ ได้ชื่อว่าพระสุนทรโวหาร แต่งคำคล้องจองเชื่อมต่อกันได้ไพเราะมาก และมีความหมายดีมาก ถ้าเราจะแยกสำนวนสุภาษิตและคำพังเพย สำนวนก็คือภาพกว้างๆ คือทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างของคำที่มีนัยยะที่มีความหมายที่สามารถคิดต่อได้ เพราะฉะนั้นคำพังเพยและสุภาษิตก็ถือว่าเป็นสำนวนด้วยเช่นกันค่ะ เราก็เลยจะมองเห็นเวลาที่เราค้นหาสำนวนไทย เขาก็จะเขียนหน้าหนังสือไว้ว่า สำนวนสุภาษิตและคำพังเพย เพราะคำพังเพยก็เป็นสำนวน สุภาษิตก็เป็นสำนวนเช่นกันค่ะ เขาก็เลยเขียนมาทั้งหมด สุภาษิตก็ให้ความหมายมีนัยยะ ไม่ให้ความหมายตรงๆ เหมือนกับคำพังเพย แต่คำพังเพยจะแตกต่างจากสุภาษิตตรงที่อาจจะเป็นความหมายเปรียบเทียบ พูดเพื่อเปรียบเทียบทำให้คนอื่นรู้สึกไม่ดีก็ได้ แต่สุภาษิตจะเป็นแนวแบบบริสุทธิ์ ให้ความรู้ให้แง่คิด เหมือนเป็นนางฟ้าในทางที่ดีนะคะ ไว้สอนแต่ไม่ได้ทำให้คนอื่นเจ็บใจ เป็นความแตกต่างระหว่างสุภาษิตและคำพังเพย แต่ทั้งหมดคือสำนวนค่ะ หรือว่าสำนวนโวหาร วันนี้เรามาดูว่าอะไรที่เป็นสำนวน ถ้าเราพูดกับใครบางคน และความหมายของการพูดของเรามีนัยยะ ถ้า Riam อยู่กับคนที่อายุมากกว่า คนที่แก่มากกว่า แล้วเราไม่ค่อยเคารพเขา เราคิดว่าเขาเราอยู่ใกล้ชิด เราอยู่ใกล้ชิด เราคิดว่า อ๋อ คุณ คนแก่กลุ่มนี้นี่ไม่ดีเลย แก่มาก็แก่แต่อายุนะคะ แต่เราก็คงจะไม่กล้าไปพูดกับเขาโดยตรง เพราะว่าประเทศไทยก็มีความเคารพกับคนที่มีอายุที่มากกว่า คนที่แก่มากกว่าจะได้รับความเคารพ แต่ถ้าเราอยากพูดอะไรบางอย่าง แต่ไม่กล้าว่าเขาโดยตรงว่า อ๋อ แก่แล้วไม่มีประโยชน์อะไรเลย ในภาษาไทยเราจะพูดว่า แก่กะโหลกกะลา แก่กะโหลกกะลา สำหรับคนที่อายุมากแล้ว แก่แล้ว แต่ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะคะ ไม่ได้มีอะไรที่สามารถสอนลูกสอนหลานได้ แก่กะโหลกกะลา แต่ถ้าพูดให้เขาได้ยิน เขาก็อาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย เราด่าเขาแน่นอน หรือถ้า Riam เลือกที่จะพูดว่า แถวนี้กะลาเยอะมาก เป็นการพูดแบบมีนัยยะ มีความหมายอยู่ในคำพูดนั้น กะลาที่เป็นกะลามะพร้าวนะคะ เวลาที่เราเอาน้ำมะพร้าวไปดื่มไปกินแล้ว เอาเนื้อมะพร้าวออกไปแล้ว จะเหลือกะลามะพร้าว ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะคะ แถวนี้กะลาเยอะมาก เป็นสำนวน ถ้ามีอาจารย์หรือว่าพระที่สอนเกี่ยวกับการใช้ชีวิต เกี่ยวกับศาสนานะคะ แล้วสอนแต่ละคนด้วยคำพูดเดียวกัน อาจจะสอนคนหลายๆคน คนหลายๆคนนี้ก็มีความเข้าใจที่แตกต่างกัน บางคนก็โอ้พูดนิดนึงเข้าใจ บางคนก็พูดซ้ำหลายๆรอบก็ยังไม่เข้าใจ เราอาจจะไม่ได้พูดโดยตรงว่าอ๋อคนนี้เข้าใจยาก คนนี้แบบฉลาดมาก แต่เราจะพูดด้วยคำว่าบัวพ้นน้ำ บัวพ้นน้ำ ดอกบัวที่ออกมารับแสงสว่างสดใส ดอกบาน สวย หรือบัวใต้น้ำ เป็นดอกไม้ดอกบัวที่อยู่ใต้น้ำ แล้วเราก็คิดว่า อืม คนนี้ต้องสอนมากหน่อย คนนี้อาจจะไม่ได้ฉลาดมากขนาดนั้น ต้องสั่งสอนเพิ่มมากขึ้น เดี๋ยวเขาก็จะกลายเป็นบัวพ้นน้ำได้ หรือบางคนก็สอนยากมาก เข้าใจยากมาก เรื่องการใช้ชีวิต เรื่องการอยู่กับสังคม เข้าใจยากมาก แล้วก็เถียงเถียงพูดแบบไม่เห็นด้วย ไม่เห็นด้วย เถียงทำไม ทำไมต้องเป็นแบบนี้ เพราะอะไร มีคำถามแล้วก็ไม่เข้าใจมากๆนะคะ เราจะคิดว่าคนที่เข้าใจยากๆนั้น สอนยากมาก เป็นบัวในตม บัวที่อยู่ในดินที่มีน้ำนะคะ บางทีก็โดนเต่ามากัดกินนะคะ เป็นบัวในตมสอนยาก บางทีก็อาจจะสอนไม่ได้ เป็นการเปรียบเทียบ อาจจะมองว่าเป็นคำพังเพยก็ได้ และมันก็เป็นสำนวนเหมือนกัน เพราะว่ามีนัยยะจากคำพูดนั้นนะคะ นอกจากสำนวนที่มีอยู่แล้วมานานมากๆที่เราใช้จนถึงปัจจุบัน แม้ว่าบางคำเราพูดออกไปแล้วเรานึกภาพไม่ออก เพราะส่วนใหญ่เขาจะเอาคำพูดมาจากสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัว แล้วก็ข้าวของเครื่องใช้ที่บางอย่างเราไม่ได้ใช้แล้วในปัจจุบัน เราก็จะไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะ มันหมายความว่าอะไร เด็กๆสมัยใหม่ก็จะนึกภาพไม่ออก ไม่เข้าใจ แต่เราทุกคนสามารถสร้างสำนวนขึ้นให้เป็นปัจจุบันได้นะคะ เราสร้างสำนวนขึ้นได้เอง ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ที่เราพูดออกมาแล้วมันมีนัยยะ เหมือนน้ำที่เรากินใช่ไหมคะ น้ำเต็มแก้ว น้ำเต็มแก้ว มันมีนัยยะยังไงอะ ฉันไม่เข้าใจ อย่ามาสำบัดสำนวนกับฉัน ถ้าคนที่ไม่เข้าใจนะ หรือว่าแบบไม่ชอบที่คนนี้ไม่พูดตรงๆ พูดแบบมีนัยยะ ฉันไม่เข้าใจและฉันไม่ชอบ บางทีอาจจะรู้ความหมาย แล้วก็ไม่ชอบ เขาจะพูดว่า อย่ามาสำบัดสำนวนกับฉัน อย่ามาสำบัดสำนวนกับฉัน พูดออกมาตรงๆ แต่คนไทยอะนะ นิสัยไม่กล้าพูดตรง พูดตรงเกินไป กลัวคนอื่นเสียใจ ไม่ชอบใครบางคนก็พูดอะไรที่มันเป็นสมบัติสำนวนนะคะ อย่ามาสมบัติสำนวนกับฉันนะคะ อย่ามาสมบัติสำนวนกับฉัน ฉันไม่ชอบ <laughs> น้ำเต็มแก้ว หมายถึงอะไร น้ำเต็มแก้วหมายถึงคนที่ไม่ยอมรับความรู้ใหม่ๆเข้าไป น้ำที่เต็มแก้วแล้วจะเทน้ำเข้าไปอีกน้ำก็ล้นออกนอกแก้ว รับอะไรไม่ได้ เป็นคนที่ไม่ฟังคนอื่น รับความรู้ไม่ได้ จะคิดว่า อ๋อ ฉันรู้แล้ว อ๋อ ฉันรู้แล้ว รู้แล้ว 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 ไม่เอาอะไรแล้ว ไม่เรียนรู้สิ่งใหม่นะคะ น้ำเต็มแก้ว Riam กำลังมองหาสิ่งที่อยู่รอบๆตัวนะ ตอนนี้สามารถทำสำนวนอะไรได้บ้าง เราสามารถสร้างสำนวนเองได้นะคะ คำพูดที่พูดเกี่ยวกับหนังสือที่บอกว่าไม่ตรงปก ไม่ตรงปกก็ถือว่าเป็นสำนวนเหมือนกัน เพราะว่ามีนัยยะ มีนัยยะว่าปกหนังสือที่เห็นสวยๆเนี่ย พอดูหน้าปกเนี่ย ฉันคิดว่าเนื้อหาข้างในเนี่ยน่าจะเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่ข้อความที่อยู่ในหนังสือเป็นอีกแบบหนึ่ง ไม่ตรงปก หมายถึงเวลาที่ซื้อของมาแล้ว เราเห็นในรูปภาพ ไม่เหมือนกับของที่เราได้ ไม่ตรงปก อีกตัวอย่างนะคะ อีกตัวอย่าง มัดมือชก มือ เอาเชือกมามัด แล้วก็ให้ฉันชก ให้ฉันต่อสู้แบบนี้นะ มัดมือชก นี่มันมัดมือชกกันนี่ ไม่ได้ให้อิสระในการสู้จริงๆนะคะ มีข้อจำกัดอะไรบางอย่าง เธอทำแบบนี้ มันมัดมือชกกันชัดๆ เธอทำให้ฉันสู้ไม่ได้นะคะ มัดมือชก คำที่เราดูในข่าวบ่อยๆครั้งนะคะ อย่างเช่นคำว่า ควันหลง ควันหลง เวลาที่เราจุดไฟ มีไฟ เราดับไฟแล้วไฟจะมีควัน สีขาวๆ สีดำๆ ควันหลงก็คือแบบมันโดนลมพัดมาจากไหนก็ไม่รู้นะคะ มันยังเหลืออยู่ที่นี่ มันยังไม่หายไป อาจจะแบบมันมีควันแหละ สองสามวันที่ผ่านมา แต่อ้าว นี่มันยังเหลืออยู่นิดหนึ่งนะคะ เป็นควันหลง มีนัยยะ มีความหมายข้างในคำนั้นว่า เป็นเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้น และแทนที่มันจะจบไปแล้ว แต่มันยังมีมาจนถึง สองสาม วันถัดจากนั้น อย่างเช่น ควันหลงวันสงกรานต์ อาจจะเป็นคลิปวิดีโอหรือรูปภาพที่เราเอามาพูดถึงอีกครั้งหลังจากที่วันสงกรานต์จบไปแล้ว ควันหลงวันปีใหม่ วันปีใหม่ผ่านไปแล้ว อาจจะเป็น หนึ่งสัปดาห์สองสามวันที่แล้ว แต่เราเอามาพูดอีกครั้ง เอาวิดีโอเอารูปภาพหรือเอาอะไรมาพูดอีกครั้งเกี่ยวกับเรื่องนั้น ควันหลงวันปีใหม่ ควันหลงวันเกิด ควันหลงงานแต่งงาน อะไรที่มันเป็นเรื่องที่มันน่าจะจบไปแล้ว แต่มันยังวนเวียนอยู่นิดหน่อยนะคะ เราเรียกว่าควันหลง ในข่าวเขาก็จะบอกว่าเราไปดูวิดีโอควันหลงวันสงกรานต์กันนะคะ สงกรานต์ที่ผ่านมานี้มีคลิปตลกๆเยอะเลย เราเรียกว่าควันหลง มาดูกันอีกสำนวนนะคะ เขาบอกไว้ว่า เพราะแสวงหา มิใช่เพราะรอคอย เพราะเชี่ยวชาญ มิใช่เพราะโอกาส เพราะสามารถ มิใช่เพราะโชคช่วย ดังนี้แล้ว ลิขิตฟ้า หรือจะสู้มานะตน เป็นสุภาษิตจีนนะคะ และถือว่าเป็นสำนวนด้วย เพราะว่ามันเป็นคำที่มีนัยยะ และก็มีจังหวะที่สวยงามด้วยนะคะ หมายความว่าเพราะคนนั้นแสวงหา ค้นหาไม่ใช่เพราะว่ารอคอยนั่งคอยอยู่ที่เดิม เพราะว่าเชี่ยวชาญ มีความเก่ง มีความเชี่ยวชาญ เกิดจากทำสิ่งนั้นบ่อยๆ ก็เลยมีความเชี่ยวชาญ มิใช่เพราะโอกาส มีโอกาสมาให้ แต่ว่าทำไม่ได้ ก็จะไม่ได้นะคะ โอกาสนั้นก็จะผ่านไป ถ้าไม่มีความเชี่ยวชาญ เพราะสามารถ มิใช่เพราะโชคช่วย เพราะเขามีความสามารถ ไม่ใช่ว่าโชคดี ฉันโชคดีจังเลย เขาโชคดีจังเลย แต่เพราะว่าเขามีความสามารถนะคะ ดังนี้แล้ว ลิขิตฟ้า หรือจะสู้มานะตน ลิขิตก็คือสิ่งที่ถูกกำหนดไว้แล้ว จากฟ้านะคะ บางคนก็จะเชื่อว่าฟ้าหรือคนที่มีอำนาจมากกว่าเรา กำหนดให้แล้วว่าเราจะต้องเป็นยังไง แต่ในนี้เขาบอกว่าลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตน มานะความพยายามความตั้งใจ ในเมื่อฉันตั้งใจจะให้มันเกิดขึ้น ลิขิตฟ้าหรือใครที่อยากให้ฉันเป็นยังไง ฉันไม่สนใจ ฉันจะสู้ให้สิ่งที่ฉันต้องการเกิดขึ้น ลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตน นี่คือสุภาษิตจีนนะคะ เป็นคำพูดที่ทำให้เราได้คิดได้ เป็นคำพูดดีๆที่ไม่ใช่คำพูดที่ทำให้คนอื่นเจ็บใจ แล้วก็เป็นสำนวนที่เรียงกันอย่างสวยงาม Riam คิดว่าคลิปวิดีโอนี้น่าจะทำให้นักเรียนได้เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน สรุปแล้วสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยแตกต่างกันอย่างไร Riam คิดว่านักเรียนน่าจะ ปิ้งคิดออกแล้วนะคะว่า สำนวนก็คือภาพรวมของคำทั้งหมดที่พูดออกมาแล้วมีนัยยะ ไม่ว่าจะเป็นคำสั้น คำยาวเป็นประโยค หรือเป็นบทกลอนที่เรียงกันสวยๆนะคะ มีจังหวะสวยๆ เราเรียกว่าสำนวน คำพังเพยเป็นคำที่ใช้เปรียบเทียบอาจจะพูดสั้นๆ หรือพูดเป็นประโยค เป็นการเปรียบเทียบแบบมีนัยยะ มีความหมายซ่อนอยู่ อาจจะมีความหมายที่ทำให้อีกคนนึงฟังแล้วรู้สึกเจ็บ รู้สึกเจ็บใจ นะคะ ส่วนสุภาษิตจะเป็นคำที่เรียงกันมาสวยๆ หรือว่าเป็นคำพูดประโยคสั้นๆ และทำให้คนคิดได้ เอาไปใช้ในชีวิตต่อไปได้อย่างดี เป็นเกี่ยวกับคำสอน เป็นเกี่ยวกับคำสอนที่ฟังแล้วรู้สึกสบายใจ รู้สึกมีแนวทางในการใช้ชีวิตนะคะ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนทุกคนนะคะ และนักเรียนรู้จักสำนวนอะไรบ้าง พิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ สำนวนอะไรที่เราใช้บ่อยๆ และอะไรที่เราคิดว่าเป็นสำนวน พิมพ์ลงมาด้านล่างได้เลย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ